ทีเดียว
ค่ะค่ะ
เอาให้ที่เพิ่นเบิ่งว่ามันจัดตัวใดแล้วเนาะ
มันก็เป็นแบบต้นเงินแม่
หนักหลายหมากดกหลาย
คืออ่อนแอแต่จะบ่ได้มากอีก
หมากดกหลาย
บ่มันหา
ออกงานหลายงานเลย
โอ้แม่นมาทาง ออกมาทาง
เออมันมาทางสิ
อันหกได้เนาะอันที่ที่นั่นน่ะแล้วเดียวน่ะบ่ย่างเราค่ะเขาเอาไปแล้ว เดี๋ยวตะวันจองไว้แล้วล่ะจองแพงไงเขาเลยแล้วเลขเขาสิมาหมดเงิน จอง
โอ้คือเด็กกว่าหมู่แต่เนาะ
ก็สิได้ยัดหมอนก่อนงูบน
ถ้ากันน้ำมันหอดเซลนี่เจียกับเจีย
อืม
เสียบเสียบด้านนี้ไง
อืม
ด้านนี้ไม่น่า
ได้เสียบมือเลยเนี่ย
นี่หมากดกมันเสีย
ข้างนี้มันมันบาง เดี๋ยวต้นไม้นะเสียเอกขอขอลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ครับ
ไปจัด
พรุ่งนี้เอาต้นใหม่พรุ่งนี้ขอต้นใหม่
เดี๋ยวครูจะได้อีกว่าจะไม่
พรุ่งนี้จะให้
ไปลงไปไปมาแล้วลงไปตั้งแต่
ดีค่ะ เลยบอกว่ามันจบแล้ว ก็สีไทยอันนั้นลงลำบ่เฮือเอาแต่ขัน
แมนแมนไทยไทยลงน้ำอยู่ครับ
คือเพราะว่ามันบ่ได้สูงเนาะอันรับอัน
ครับบ่เป็นหยังครับผมครับแม่นครับผม ครับ
ซื่อ
แม่นครับรับไปซื้อครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็ คือ อันบุญพลาเนาะค่ะเนาะ
ครับบุญบุญพลากับไอ้แฟนที่อยู่ฝรั่งเศส
อ๋อ
ซื้อจันทิมาสิริกุลครับผม
อ๋อ
ครับก็บุญผลา พาโชคนี่แหละเป็นเจ้าภาพกระดิ่งกับร่วมบุญน้ำต้นเงินสามร้อยครับผม
สาธุนะคะ
ครับผม
ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะเด้อให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีมานให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาแม่ครู่ก็ได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อบุญผลา พาโชคแม่นบ่
ครับครับผมบุญผลา พาโชคกับจันทิมาสิริกุลที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสครับผมอยากเห็นน้ำเห็นเห็นคลิป
ค่ะค่ะ
อยากร่วมบุญน้ำวาสันเป็นเจ้าภาพกระดิ่งเด้อวาสัน
ค่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อเนี่ยแหละแม่ครู่ได้รับแล้วอนุโมทนาสาธุบุญนำรวมสั่งหอระฆังสะอาถวายกระดิ่งนำเนาะ
ครับผมเจ้าภาพกระดิ่งครับผมเอ่อขอขอชมนะครับผม
นี่แหละค่ะ
ให้
นี่ล่ะ
ให้พี่อยู่ทางไกลได้เห็นน้
ตัวละพันห้านี่แหละค่ะ
นี่ครับผม
มันเป็นกระดิ่งอันลูกอัดหิน
ำอ่ามาเทื่อผู้อยากร่วมบุญน้ำอีกเหลือจักอันเนาะเจ้าภาพว่ามียี่สิบสี่บ่
ยี่สิบสี่ละค่ะครบแล้วค่ะเดี๋ยวแต่อัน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 นี้มีแต่สร้างปูสังกระจายด้วยค่ะ
ครับผม เอา เอาปูสังกระจายมานะครับผม
ปูสังกระจายนะคะแล้วก็รวมบุญนำปูพญานาคเพราะว่า
ครับผม ครับ
องค์ปูพญานาคนี่แหละค่ะใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วค่ะนี่อันนี้คือครบมือนี้สร้าง
ครับผม เออครับผม
สร้างเพิ่นก็เสียไปตีไทยมือนี้ละ
โอ้สาธุครับผมครับผม
ค่ะนี่ละบุญ
ครับ
หลายสายยาวเนาะ
ครับผม
มีบุญความสร้างมานำกันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับผม แอดบุญผลาได้เป็นเจ้าภาพกระดิ่งครับ ครับ สายบุญจันทิมาสิริกุลเมื่อสักครู่ใส่เงินบ่ครบพี่น้องครับผมก็เรียกมาตืมใส่อีกครับผมเป็น หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับผมเจ้าภาพกระดิ่งพันห้าแล้วก็รวมรวมใส่ต้นเงินอีกสามร้อยพี่น้องตามพี่เอามาเติมให้เต็มเนาะพี่น้องเนาะครับเห็นน้ำกันเมืองน้ำกันเอาบุญน้ำกันคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ